นะคะ เซตหนึ่งกล่องนะคะ เลือกได้เลย
จากสี่ร้อยห้าสิบบาท
ตอนนี้เซ็ตหนึ่งกล่อง
จาก สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เหลือ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท เอาถือ
지금 뭐뭐 남았죠?
อ่าเหลือ สามร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
퐁 퐁 프림, 퐁퐁 프 림.
ได้แค่สี่ร้อยบาทค่ะ
โอ้ยตีอะ
เอารอบนี้มีคูปองอีกได้แค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้น
หมดแล้วหมดเลยหมดแล้ว
หมดแล้วหมดเลยไม่เติมคูปองแล้วนะจ๊ะ รีบกดเลยนะจ๊ะตอนนี้
ใครช้าอดนะคะ
ช้าอด ช้าหมดอดซื้อนะคะ
สามร้อยห้าสิบเก้าได้ห้าคู่
สามห้าเก้า
ป้าได้ไปสองร้อยเก้าสิบล้านบาท
นะคะได้ห้าคู่ด้วยกันนะคะ
สองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
ได้ห้าคู่ด้วยกันนะคะ ซึ่งก็เลือกลายเลยเนอะว่าอยากได้ลายอะไรนะคะ
ห้าคู ก็ซื้อได้ถ้าน่ารักซื้อแบบป้าซื้อสีดำแดง
เก้าหารห้าเหลือแค่เจ็ดสิบเอ็ดบาทจ้ะ
หารห้าคู่เหลือแค่เจ็ดสิบเอ็ด
แบบแบบอ่ะ
บาท ก็คือถูกมากๆนะ
อุ้ยปกติมันซื้อแบบนี้ก็ค่า
แต่ถ้าใครซื้อสี่ สี่กล่องอะค่ะ
이 게 무슨 말이죠?
อืม
เหลือแค่ห้าสิบหกบาท
อืม
ยิ่งซื้อเยอะ
아
อืม
ทุกคนหนึ่งกล่องเหลือสามร้อยห้าสิบเก้า 지금 이 거 폼폼프린이랑 뭐 뭐 남 았죠?
อืม น้ำที่กินได้ปะ
그거 아까 그 신, 아? 아 그래요?
หารห้าเหลือ
산, 그 뭐지? 이거, 이것도, 이것도 나 지금 푸, 그거 품절 아니죠? 그러면 이거 재고 있다고 얘기를 했어야 되는데 아까 얘기했어요? 아
อืม
ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะน่ารักน่ารักน่ารักลายน่ารักมากๆทุกคน
อันละอ่ะ เอาละเจ็ดสิบ
หนึ่งกล่องเหลือสามร้อยห้าสิบเก้าบาท
ตอนนี้ลายไหนขายดีอยู่คะ ตอนนี้ลายไหนขายดี
ตอนนี้เคโรโลออกไปเยอะมากค่ะ
อ๋อ เคโรโลออกไปเยอะมากแล้วนะ
เชื่อเลย
เคโรโล number one อยู่ตอนเนี้ยเคโรโล
อ่า
number one แต่
ห้าร้อยคู่
ลายนี้ก็น่ารักนะ อันนี้คือลายปอมปอมนะ ปอมปอมปุรีนะคะ ก็น่ารักเหมือนกัน อันนี้ปอมปอมปุรีก็น่ารักเหมือนกันนะคะ ปอมปอมปุรี แล้วก็นี่
สิน้ำมัน
ชินนามอนก็น่ารัก ใครชอบสีฟ้าชินนามอนนี่พลาดไม่ได้ ปอมฮะ
หมดโกดังแล้ว
เนี่ยเหรอ
อุ้ย
หมดแล้วเหรอ
ไงเป็นไง
ปอมปอมโซเอาแล้ว
Oh my god 퐁퐁 프 림 ขอบคุณค่ะ
เป็นไงเป็นไง
thank you
เจ๊ ปอมปอมเขาขายหมดโกดังไปแล้ว
อ๋อเขามีน้อยเขามีแค่ร้อยคู่ค่ะ
퐁퐁 프 림
อ๋อเจ๊ไม่ต้องขอบคุณเจ๊ออกมา เจ๊ออกไปนั่งที่เดิม มันมีรอยคู่เจ๊
ยา
เกือบเกือบจะขายงานเดี่ยวแล้วนะ
สุดยอดหนึ่งกล่องเหลือสามร้อยห้าสิบเก้าตกละเจ็ดสิบเอ็ดบาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
เกือบ ชินนามอนยังมีอยู่เนาะ ดังนั้นชินนามอนยังมีอยู่นะคะ เป็นกามิน อันนี้เป็นลายที่กามินชอบนะอันนี้
ใช่
ก็เลือกได้เลยนะคะ ชินนามอน อันนี้น่ารักมากๆ ลายน่ารักมากๆ มีเป็นโทนชมพูกับฟ้านะ น่ารักสุดๆเลย กดตะกร้าได้เลยจ้า
I don't know.
ไอ้น้อย อืมหืมหืมหืม อืมอืม มันไม่มีอะไรให้พูดแล้วเนี่ยมันเยอะมาก
ทุกคนขอบคุณค่ะ
มันเยอะมาก
Thank you, thank you.
เจอแล้วบอกกันเจอแล้ว
เจ้าอะไรอ่ะ
เพลง
เพื่อนๆคะรีบกดนะคะ
อะไร
ติดที่ขอ TikTok มาได้แค่สี่ร้อยบ้านนะคะตอนนี้ออกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเหลือแค่สองร้อยบ้านเองนะคะเพราะว่าไม่งั้นราคามันจะดีดกลับขึ้นไปเหลือสามร้อยกว่าบาทนะ
อ๋ออันนี้คือชื่อเนื้อเพลงเหรอ
อันนี้สามร้อยห้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวมันจะ
อ่ะ No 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 focus.
ดีดกลับไปอีกสามสิบบาทเลยนะ
อืม ไอ
ทำเป็นไทยว่ะ เกี่ยวกับ
เป็นที่พักกีตาร์ซะแล้ว
วันนี้เราเอาของมีราคาน่ารักน่ารักมาให้เพื่อนๆจริงๆนะ
ปูปูขอร้องเพลงแป๊บนึงเออ มาต่อ
ปูเนี่ยปูขอโทษ
ดูดู
เมื่อไหร่เนื้อจะมา เนื้อมามันจะมา เนื้อเพลงเมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะมาสักที
เอาจริงนะเว้ย
โอเค
ทะเลสีดำไม่มีแสงไฟ ไม่เห็นทางจะกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็หอมใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ไม่เห็นเส้นบนขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะก่อนนำทางให้เราก้าวไป
ฉันแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
กูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไอ้ถือต่อเพื่อนคนละงานอยู่เออ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
ทะเลสีดำทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
ไม่เป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน
เอาได้เอา
ตั้งแต่แรกก็จบแล้วถึงไหนแล้ววะเพื่อน
เธออาจ
มา
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห้องใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นแสงบนขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว ดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
อามาเจเก
กอดเลยกอดเลยกอด